สบายดีพ่อพี่น้องมื้อหนึ่งมื้อเดียวคือเก่าพี่น้อง ผมพอกับซินมันนาคือเก่าพี่น้องว่า สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องฝั่ง ต่างประเทศนั่นแหละกะสบายดีพี่น้องสวัสดีนำกันพี่น้อง คลิปนี้ซินมันนากา บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องตอนเช้าพี่น้องเป็นมืดพ้น นี่พี่น้องมืดพ้นโอ้ยขนาดเลย เอาไปเข้าไปผูกแขนแม่เขาพี่น้องอยู่บ้านบ้านใหญ่ไปแล้วพี่น้อง ผูกตอนเช้าผูกบ่ได้เฮ็ดแบบว่าที่ยังดอกพี่น้องแบบว่ามีแต่ มีแต่แบบว่า ผูกแบบ ไอ้น้องอะไรพี่น้อง พี่น้องเขาผูกเอิ้นขวัญเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอิ้นขวัญเพิ่นมาแบบว่ามาได้คนเอ้ยอย่างเยียหั้นนะตอนเช้าๆพี่น้อง เอาแต่เช้าๆเพิ่นว่ามีแบบพิธี ความเชื่อนะพี่น้องแบบ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่ากันหั้นนะพี่น้อง เออไปพ้อกันตอนฮอดบ้านใหญ่พุ่นแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วเห็นมือ เขาฮอดมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง บ่ได้ผูกลงหลายคนดอกผูกตาม เฮือนเฮาธรรมดาพี่น้องเอ้ย ผูกห้องขวัญเอิ้นขวัญออกมาเด้อขวัญเอ้ยให้เพิ่นกินข้าวแซ่บนอนหลับพี่น้อง ไปเข้าไปเบิ่งข้างในแล้วพี่น้องเอ้ย
ตื่นแต่เช้าแท้อันเช้าพี่น้องเนี่ยวันนี้ฮะ
อืม ตื่นแต่เช้าได้เฮามาแล้วตื่นแต่เช้า ไปเข้าในพี่น้องเอ้ยเข้าในนำกัน ผูกแขนแม่พี่น้อง อันนี้พ่อเฮาพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วเติบไปแล้วพี่น้องพ่อแม่เฮาก็ได้ ผู้อยู่โกงฮู้บ่ ไปผู้อยู่กับโกง อ้ายเข้ามาแล้วพี่น้อง ผูกตอนเช้าตอน ตอนว่องไงตะเว้นกำลังสีแดงๆแต่ว่าเป็นมืดพ้นพี่น้อง อืม หลายคนเนาะซ้ำลูกซ้ำเต้าเฮาพี่น้องเอ้ย ลูกสาวเฮาก็มาหมดสอง อืม อืม สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อสบายดีตอนเช้าอุ้ย
อืม <laughs> น้องแม่ลอยผูกแขนแม่พี่น้อง ไปพี่น้อง แล้วท่าบ่ ท่าเทวดา
ถ้าเทวดา ตามแม่
ท่าอีกพี่น้องท่าอีกยังอีกเอื้อยเฮาผู้หนึงพี่น้องเพิ่น
อ้ายใหญ่ค่ะยังมีมาอยู่
เพิ่นบ่ยังบ่แล้วพี่น้อง เฮาก็พูดตามคิวเฮ้ย ของเฮาก่อนเฮาแล้วก่อนน่ะเรียกมาก็เพิ่นพูดตามคิวอีกมันก็จะแล้วแหล้วแม่ นี่เราพอกับกระท่าอีกก่อนเข้ามา ของวันพี่น้องท่าของวันเพราะว่าเอิ้นขวัญพี่น้องเอ้ยแบบว่า เอิ้นขวัญเอิ้นขวัญแม่พี่น้อง
มามามา
อืม
มามา
เป็น กะมีอายุแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่อยู่ดีมีแห้งพี่น้องกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ
เอาพร้อมบ่
แล้วก็ปลุกตอนเช้ามาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ้ย
ตะวันมานอนเด้ออยู่สึกก็มาได้อืมอืม
ขูนซาขูนนี่
เออตะวันมาเด้อผู้แฮนเอาผู้แฮนเอาผู้แฮนเอา
ใหญ่ขูนก็วันใหญ่
ผู้แฮนเอาตะวันแม่พี่น้องอืม
ร้านได้
อยู่กับลูกกับหลานอืม
ไม่ติดมานะ
เอาวันมานอนซื้อสาบานซื้อลี
ตะวันมานอนอืมผู้เฮ้อผู้เฮ้อ
นี่เจ้าว่า
อืม
เป้าสองโตสองสองสงสัยจะเป็นสองแปดหนึ่งอยู่
นั่น
วันมานอนมาเด้อ
มาซื้อเลข
อยู่ดีไม่แหงก็สึกเข้ามากันนะตะวันอย่าต้องมกตกเจอกินยากินยมแล้วขวายบานนี้จะเป็นไปเลยเด้
เนี่ย
วันวันซับขุนนะอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่เป็นร่มโพร่มใสห้องลูกห้องเต้านี่เออถ้าเจ็บถ้าเจ็บโคตรแล้วเดี๋ยวก็
หมายมันไม่มาอยู่หน้า
มาสามเป็นร่มโพร่มใส
ไปซื้อ
อยู่ดีมีแหงให้เจ็บให้โคตรสิเหล็กก็คือในบ้านนี้ได้แม่เป็นแม่อยู่ในนี้เป้านั่น เป้านั่น
พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องบ่ได้มาแต่หมอบ้านนอกหมอบ้านนอกมันบ้านไกลพี่น้องบ่ได้มา อืม พูดไหมร้อยเอาไปผูกให้นายาไหมอายเฮาพี่น้องอายใหญ่อายหมอบ้านนอกอีกอืมอืมได้กินข้าวแซ่บนอนหลับบานนี่อืมอืมเอาผูกให้ยาไหม
มามา
เอาเล็กมาน้ำ
หอดละ
ถึงจะหมายแล้ว
มาไม่ได้ห้องไหม
สองหอขอรู
อืมเดี๋ยวเด้อก่อนเอ้ย
อะไรเป็นลำโพงนะ
<laughs> เอาผู้เอาผู้ผู้หยาเอาเงินได้หยาอยู่ดีไม่แห้ง
ถ้าอยู่ดีไม่แหงอ้ามพูดนะ
เออไปวัดมาได้เป็นสัญญาณว่ามีขานี่นะ
<laughs> เอาเสื้อ
มีคือแล้วกูกะอยู่ที่อยู่ระยะไกลๆเลยนะ
อืม
ระยะห่างเหรอ
เอาผู้ผู้เอา
เอา
ไม่ไม่ลอยมา
อยู่ที่ชี้แดง
เอาผู้หยามา
ไปยังไปยังไป
มาเวลามา
มันฮอดอาตัวนี้บ่
เอาผู้ผู้ฮอดฮอด
ฮะ
ตัวนี้อาผู้เป้าบ่
ตัวนี้ก็ฮอดแล้ว
แล้ว
นี่อาผู้อีลอยผู้นี่
อืม
นะร้านชาวภูแฮนเฮอ
หมดแล้ว
หลานสาวพี่น้องผูกแขนให้เพิ่น้เศร้าเจ็บเศร้าปวดได้บัดนี้ได้
ถวายได้บัดนี้หายเจ็บหายปวดได ที่ไหนนี่ ยาเนี่ยมันหายเจ็บหายปวดเจ็บได้เสือก็ให้มันไหวนอนมีรับก็ให้นอนหลับต่อไปในร้านภูแฮนถ้าเราลูกร้านภูแฮนถ้าเรา
อืม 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 หลานเพิ่นให้แล้วมา
ใส่ร้อยอ่ะ
ลูกไส้หลาพี่น้องบ้านนี่ลูกไส้หลาได้ขาลูกไส้หลาสิผูกให้แม่อยู่ดีไม่แห้งบัดนี้มาได้บัดนี้ก็เนกวันจะเสือกให้ตกบกจะเจอให้อยู่ดีไม่แห้ง
ใส่ล่า เออ ได้ มีเฮาคิดร้ายมีเฮาอุบมีเฮาอังอย่ามีหอนมือตายก็มือตาย
อืม ยุบเมื่ออังแข็งแหงดอก
ยังมีทันตายอยู่หอนร้อยปีเพื่อจะงานตาย
ยังน้อยอยู่ยังน้อยแข็งแหงอยู่ดอกเพียงแต่ว่าเป็นหวัดเป็นไอจังเล็กจังน้อย
ลูกชายร้อยก็ดี
ยมกิจากะอันนั้นบาดนี้ว้ายบาดเป็นโฮมโพโฮมไส้บาดนี้อยู่ดีไม่แห้ง
โอ้ซับ
น้ำรูน้ำเต้าเป็นโฮมโพโฮมใสอยู่ดีไม่แห้งบาดนี้
มา
ก็วันจะเสือก็เข้ามาอืม
เอาอยู่ดีมีแหง
อืม
เอาเยอะคุณนะเบาเขาจะพูดกับพูดอะ
เอาว่าลูก
เออ
เบาค่ะ
<laughs> ไฟก็ผูกให้แต่เอื้อยผู้หนึงเว้าผู้น้องไฟก็ <laughs> เออ
อ่าควันถ้าลูกสาว มาเข้ากินอยู่มือได้หมาเขาอยู่ดีมีแหงวัน
นั่งข้าวกินอยู่กับมืออยู่ดีไม่แห้งเออ
ห้ามพูดอะไรนะดูล่ะ
อืม อีไรมีมาอีไรมาพี่มามาแล้วหน่อยมามาแล้วหน่อยย่ามาพอพี่ลุกมาลุกมาลุกละลุกมาพอไว้ลุกมาพอไว้อย่าดื้อมามาอีไรมาสวัสดีป้าลุงมาอีไรมาคนเก่งพอมาลุกมา
สวัสดีป้าลุงเห็นมาอะไรมะ
ไว้สวัสดีป้าลุงเนาะ
มาสวัสดีป้าลุงเห็นไหม
อารมณ์บดีพี่น้องเอ้ยจักอีหยังอืดๆอาดอาดสร้างเพิ่นพี่น้องอืม
นี่มาเป็นที่จะผู้ผู้
อืม
ไม่นะสั้นมันเรียก
ถึงผู้
พูดพี่ร้อยพูดอยู่พี่
เรา
ผู้ถึง
พูดอยู่พี่พูดข้างนี่พูดพี่
เฮา
ผู้ถึง
เออผู้อะไรผู้อะไรพ่อไม่เห็นเนาะ
ห้าละ
อืม
ห้าปีนี้
ให้อยู่ดีมีแหงให้หนายเปล่าแล้วแม่ร้อยให้หนายอยู่ดีมีแหงอืมสั้นให้กูแหงนะ
ก็เอาแต่ตีให้อยู่ดีมีแหง
ได้ สั้นมันเรียกเรา
อืมอ๋ออยู่ไห้อยู่หนามเป็นโลก้าดำหนาคือเก่านะ
เป็นเมื่อสีแดงนี่ดูมันพูด
อืม
จังหวัดท่านแค่จังหวัดตัวนี้แหละอ่ะ
ได้เออ เอาสีแดงเนี่ย
ฝ่ายผู้แค้นสั่นผูกไม่ได้เป็นตัวเมอ
ตัดจังหวัดยาวจังหวัด
นี่พูดตัวถึงนี่ได้
เป็นตัวแดง
ไหนจะคุยเลยอ่ะ
อืม
เออ
อืม
สั้นอันนี้ครับกระดิบอยู่
อยู่ไม่แห้ง
เออพูดได้
เอาเอาแฮนนั่นถึงเอาแฮนนั่นถึง
เส้นถึงไม่แห้งอ่ะ
เออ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 
ผู้คุมผู้โง่นั่นพิษ
มันจังแน่เนาะ
กูแบบโง่จังแน่จัง
มันจังแน่จังเหนียว
จังแน่จังเนว
เนียววันอยู่ไหนนะอยู่นั่นก็
แน่นเออ
ผู้โง่แล้วอืม
เฮาหมาร้านกูแฮนให้เราอืม
มันเหนียว
หลานชายพี่น้อง
ก็เฮาหมา
เออพอแล้วพอแล้ว
แล้วได้บ่อ่าอยู่ดี
เอา
หลานสายเป็นผู้เฮ้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมาเด้อกันเด้อกะวันอืม
มาน้องสาวมา
น้องสาวพี่น้องน้องสาวน้องสาวแม่เฮาน้าสาวเฮา
หัวไม่เปิ้ลนะ
<laughs> ขี้โบเด้ย่างมาขี้โบมาผูแฮน
เอ๊ะป้ามิวไปละ
นี่แล้วมันยุ่งครบเลยจักมา
พอดีไปนะนี่ คุณมือละพอดีได้เลย
มายุ่งครบไปเลยเลยจักมา ไอ้มา
หยุงมันตาย
ลายไหลแล้วคือเห็นเห็ดไหลบ่
มา ยุ่งครบเลยจักมา
เบิ่ง
น่ะยุ่ง
มันตายนะ
ยุ่งลายนะมาจะยุ่งกุ้มมาไหม มามามา
แข้งเขาเอ้ยไปมา
มันหมักได้กูนะ
กูก็มักกันยุ่งนะ
มามา
อ่ะนั่งนั่ง
มา
มานั่งนี่นั่งนี่อ่ะ
เฮ็ดต้องตู่มีเลยวิน
แล้วมีผู้ขยะ
เอาผู้เลือแต่
ผู้ขยะ
อืม
ยันยุ่งครบนี่เอ้ยลองนะยุ่งครบเด้อ
งานก็ถูกนี้
น้องสาวพี่น้อง
อืม
ไป
<coughs> น้องสาว
อืม น้องสาวแม
น้องสาวกับน้อง่ชายพี่น้องนี่น้องสายลอย
ที่นนบ้านนอกอืม น้าสาวเพิ่นน้าสาวเพิ่น
นับมึงโหลด
เออ
นับมึงหมดอยู่คนละชื่อรถเหล็กนะมึง
หน้าบ้าน <laughs> นนบ้านหน้า
อืม
ว่า
ไอ้น้องซื้อน้ำมันหนาพี่น้อง
โห
ลิซ่าบ้านอันมอบ้านนอก
โหนักเลงนะนับมึงรถจากคนละชื่อรถเหล็กนะอ๋อรถเลยนะ
อืม
อ้าวมามาอืมน้องสาวเพิ่นได้อันนี้นะ
หาดีแหง
น้องสาวพี่น้องน้องสาวน้องสาวแม่เฮาพี่น้องนี่
เมื่อไหว เมื่อวางหายได้
อืมมีอุกมี
อย่าอุอย่าอัง
กูกินกา
อังอืม
ลาย
กินข้าว
เป็นซี่เน็กซี่น้อยกันอย่าโนอุอันนี้เราได้แต่อุ
นอนหลับนอน นอนหลับ อืม
แม่กูกับ
ไม่เจ็บไม่
ยุงลายนะ
กู
ปวด
ลายดอก
อืม
เมื่อวางไหวได้
เอาอยู่ครบได้แล้ว
อันกูนอนกูน่าหืนจังเลยนะค
เจ็บมีสี่
เรื่องนอนนั่นอยู่ครบ
ะ กูเจ็บแขนเจ็บขากับเมื่อไหวเพิ่งว่า
อื ม
กูฟังจังว่างวาง
ก็ไม่เอามาพูดนำกันเนี่ย
นอนมีได้
มาห้องอาวันนำกัน
อ้าว
เนี่ยเล็กนี่
อืมอ่าอยู่ดีไม่แหงอ่ะ
โอ้ตบยุงแล้วเนี่ย
มีหูบ่
มันยุงครบ
เออ
ครบโลดมันยุงนะมัน
คือ
เล็กกันละโลดโลด
เขา
มันเลยมันกระตึงเต็ม
เขาคือกูกี่นะ
มันท้ามัน
มาพูดอีตาวันนี้มา
ยุงครบมันวะ
เออพูดว่าพอบัดนี้
มันเอากระ
คือ
กันนะเนี่ยเนี่ย
นางหมูละเปิ้มันมันเปิ้งู
ฟังว่า ฟังกู
ผูก
โอ
จะ
กันสองอันสองสิ้นหลุด
เล็กวะ โอเล็ก
น้องมา
ก็ได้
ยังไม่ตื่นนะ
เออ ตื่นแล้ว
ไม่ได้มีมา
มันก็ตื่นกุยกัน
ฟังว่าก็เก่งอะมันจังคือว่าเป็นฟังว่ากู
พระ เฮ้ยมึงลงมารีบๆเลย
อืม
ไปให้
อย่าความฟันพี่น้อง
อืม
ให้เลยอีก
ฟันนั่นฟันนี่ก็จ้ากันมาจับแฮนทางอีมา
ว่า อยู่ดีมีแหงเด้อ
ทางพ่อบัดนี้
ที่นั่งกินข้าว
อุ้ยตามพัดลม
อยู่มันมันหนีได้
อืม
จากจาก
อยู่มั่นควันยืนได้
คือเด็กมันวัน
อืม
อืมมา เอา ถ้าอยู่ดีมีแหงนะอีตากะเดเฮอ อยู่เป็นลมโผลมใสห้องหลูห้องร้านของมีไปเนี่ยให้เจ็บเนี่ยให้ปวดเจ็บแขนเจ็บห้านะเสือก็มันหวายได้ ถ้าอยู่ดีมีแหงอยู่น้ำหลูน้ำเต้าอยู่นี่อายุมันหอดลอยปีลอยปีอยู่นี่เอ้าอยู่เขาหลูคอเงินอยู่นี่แหละ
อืม
เลี้ยงหลูอยู่นี่ต่อไป
เป็นเปอร์อันนี้น้อย ฮะ โอ้ยไหนดีหวานคนห้อง
หมาเจอเรา
ไอ้แทนกับมีมาบอก
ซื้อขนมมาให้กินได้หน้าหรอก
เฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีตรงนี้เด้อ
ฮะ
เขาเปิดประตู
ฮะให้ดีๆมีแหงเฮ้ยมาอยู่นำลูกนำ
อืม
เต้า
เต้าให้อยู่ดีมีแหงนะ
นางหือนี่
อืม
อืมไปมุไห้มุหนาอยู่กูมือกูมือนะเออจะอยู่ดีมีแหงเออ
หวายคือก็คือว่าเมื่อมาถึงสะ
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ให้มั่นให้ยืนอ้ามั่นยืนมั่นยืนนะ
อืมมันยืนมันยืนอืม
ปัดให้มันได้เนาะ ใครไอ้น้อยได้ปัดให้มันได้ไหมวะ
วินผูก
อ๋อหลายแล้วเนี่ย
เออหยาบ ไหนวินผูกก่อน
อืม เฮ้ยคือแหงนะใกล้เฮ้ยเกือบนะเฮ้ยเกือบแข็งนะเฮ้ยเกือบหาเฮ้ยหมาก็ก็วันคือก็คือมันคือกุ้งกุ้งเก้างาหืองา
อืม อืม
คุณได้
สายเฮ้ยมา
อยู่ดีมีแหง
เป็นได้นี่น้อง
เฮ้ยมัน
เออ
มัน
สาว
มันยืนมันยืนพี่น้องอืมหากแต่เพิ่นเว้ามีจะแจ้งไปเลยพี่น้องเพิ่นเว้าบ่อยากชัดปานใด
สาวอัน
เพิ่นขายค่าพม่าเพิ่น
พี่น้อง <laughs> ตื่นมาก็เคี้ยวพี่น้องเอ้ยตื่นมาก็เคี้ยวโลดอืมตื่นมาก็เคี้ยวมากพี่น้องเอ้ยมาพูดซะก่อน
กันกัน
อืม
มันก็เหมือนแล้วแบบ
อืมอ่ะอึบอ่ะพูดอีแล้วจับให้ตายมาให้ปูมามาเด้อกันเนกะวันทั้งเพื่อนก็ดีให้อยู่ดีมีแหงได้แต่ละคนอย่าเฮ้อเจ็บอย่าเฮ้อไปเรื่อยตอนนี้ต่อไปให้แข็งแหงบานให้ไหวไปเมื่อไหเมื่อหนาคือเก่านั่นแหละหลงคลองขี้เหอแต่ตาแต่ตาดอืม
กินทีบกินมันอิ่ม กินโลด
เป็นเธออยู่มั่นอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแหงอยู่เป็นคู่กันจะเฒ่าจนแก่พวกเอ้ย
เอาเนี่ยผู้เข้ามาผู้มาผู้ให้ตายมา หอดละหอดละหอดร้อย
เออถูกอืม
หอดก่อนหอดสิก่อน
อืม
สั้นอะไร
หลานชายจะผูกให้เพิ่นนะพี่น้องหลานชายเอาพอได้อะเอาผูกอ่ะ
อืมอืม
อืม
อืมอืมเอาผู้ก็ตาเออเขาอยู่ดีมีแหง
หลานผูกให้ตาพี่น้อง
ตาได้ว่าเจ็บแขนเจ็บหาเออ
ให้พ่อเฒ่า แม่เจ็บแม่โปดนะเสือบาทเนี่ยเออ
หาไปซับหุ่นซับบ่อย
อีไรมาผูกแฮนมาแล้วมะผูกแฮนมา
เอาเล็กพูดแล้วเล็กมันว่าเป็นมาเยอะอยู่บอกเล็กผัดกินแล้วก็ได้
จะเป็นเปอร์ มาอะไรมานี่
เห็นหรือวะ
เด็กมากเลย
งูชี้เอาไว้
ยุงครบลังน้องได้แล้วเบิ่งเด้อรูปน้อง
เอาแต่เปิมมันก็กินนัว
เอาเปอร์กินนะ
นั่งมือซีงเรือมันมีได้กระดูกเนาะเอาละเปิมกินว่าเปิมไม่กินแล้ว
อืม ปลูกให้ลูกสาวพี่น้องสาวเฮา
แหงเติบ
อืม
ยาว
ลูกสาว
เติบ
ลูกสาวกกเฮาพี่น้องลูกสาวกกเส้นบรรณาพี่น้องเอ้ย
เข้า
อืม
เติบเป็นลูก
แต่เป็นผู้สาวอืม
แม่ความมาเป็นโอเล็กนั่นนะเปอร์
เห็นมันเก่งแด
เปอร์ฝ่ายก็นั่งฝ่ายของฝ่าย
อืม ไม่แล้วหน่อยกับผู้เอาให้เนี่ยมามาดูแลเนี่ยมาเนี่ยมานั่งวันนี้ให้พอเอาเงินเจอมาอึบอึบอ้ามาคนเก่งบ่อึบ
อืม
อี
เยอะกินทำมากิน
อ่ะ ผู้เอ้ยแล้วผูกให้น้องวันนี้ลูกอ่ะอ่าเด้มือเด้มือเอาเอาใครมาเจอให้น้องนะ
ผู้ไปผู้
ชาวบ้าน
อันนั่งนั่งก็ดีอันนั่งพ่อแม่นั่งพ่อแม่นั่งแม่นั่นแหละ
ดีได้ถูกเรื่องเรื่องเนี่ย
เอ้ย
อ๋อ
มันเก่งเนี่ย
ให้ร้านสาว
แล้วก็ทางเอ้ยก็ไม่ได้กากกากอยู่
เอ อกำ อืมได้ได้คือกัน
ใคร งอ
ซานะ
โอ้
จังหวะไม่
มา
ไก่สองหน่อยยกมือขึ้นไปน้อง
อยู่ อ่ะมาเจอเอ้ยเจ๊
อืม
อืมเอาผูกให้หลานสาวหน่อยนี่โอ้
อืม ผูกแขนหลานสาวหน่อยแล้วเขาอยู่ดีมีแฮ
ย เติบไหวๆนะหลานสาวหน่อยเนี่ยมาเติม
ง อืม
ผู้สาว
มันให้ได้ขาดองหลายๆได้เออ
เกิดคน
อืม
เออผูก
พอคนแม่
ให้จะดูมีแหงให้เติบไหวๆได้
ไม่ดูดีแห่งให้เกิดมาหา
ลูกสาวพี่น้อง
ร้านยานี่
หาได้
ลูกสาวหลาเฮาพี่น้อง
นะร้านน้องยาเนี่ย
อืม
เกิดเป็นผู้สาว
เติบเป็นผู้สาวไหวๆเลย
อื
ขาดองเขาหลายหลายได้ขาดองเขาได้
ม ตัวได้ขาดอกนะ
อืมสา
สาม
สามแสน
สามร้อยล้าน
ธุ ถือเอาบ่นี่ถือเอา ถือเอาอันนี้พอถือเอาถือเอา
โอ้ยที่แก
กูกินข้าวแซ่บนอนรับเนี่ย
พอคือก็ตาม
กินข้าวได้กินข้าวอ่ะ
ยาเข้า
กินข้าวอ่ะ
มามากินน้ำเพลินนะกันเมื่อเราความต้องความ
กินนะข้าวนี่
แล้วจะไปผมเกี่ยวยากละ
หิไปหิไป
ไป
พูดแล้วเลย
กินกันไป
อืม
คอยผมเกี่ยวยาก
อืม ก็เหมือนกันนะ
เรื่องเงินซื้อซ้ำบอก
อืมเหมือนกัน
เอาเนี่ยเอา
ยาจะแข็งแข็ง
ข้างล่างจะซื้อให้มา
อืม มันจะเป็นแห่งไปเรื่องเงินตายแล้วคุณ
มันมีค่ะคนที่ไม่ได้แบกเคี้ยวมาแล้วได้ไม่ได้แต่ละ
คุณ ก็ เยอะ
แล้วละลายกันละลายกันไม่ได้ตั้งแต่
แล้วเลยก็หาแบงค์เขียวก็ไม่เห็นได้ละแบงค์ละแบงค์แดงนะคะอ๋ออ่ะละแบงค์แดงอ่ะ นี่อ่ะ
อ่ะ
อ่าอ่าสาธุอ่ะไอ้แทนไม่มาเลยพี่ตื้นบ่
อาจ้า กินกินข้าวกินไหนขวานน้องขวานมาเลยมะ
อีกเอ้ยนุ่งสอบ
มากินข้าววันนี้ไหนมา กินอะไร มาไหมขวานน้องขวานเนี่ยมา
กินอะไร
นะพอไว้มั้ย
ข้าวน้ำมันแม่นึ่งนึ่งเห็ดละงู
พอไว้มั้ย
ผู้แม่นะครับกินแล้วไหม
ไม่นะขวามต้องขวานถุงลาง จ้ำจ้ำเจียว
อืม แคนแล้วก็กินข้าวพี่น้องบ้านนี่ ที่ผูกแขนเท่ากับถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องกินข้าวจากขวาบจากเรือบาทนี่พี่น้อง ข้าวแต่ดึกๆสามัคคีพร้อมกันมามา
เอา
เอามาเลยเอามานี่แหละเอามาเอามา
เอาเรือหน่อยนะก็กินข้าวก็น้อยก็
มา มา
แล้วแล้ว
เออเอามาเลยกินตัวเลยเลยกินตัวเลย
ยายมั้ย นึ่งเห็ดละโงอันนี้ได้ไหมปิ้ง
อึ๊บอึ๊บเออ
ข้าวอยู่หัวท้องนุย
ปลานะ
อืม
ไม่ปากแกไหม
ไทยด้วยถึงแต่
ข้าวแต่เช้าพี่น้อง
อย่างนี้
ข้าวน้ำกันพี่น้องข้าวน้ำกันข้าวแต่เช้าได้อพี่น้องเด้อ
น้อย
ผูกแขนแล้วกินข้าวน้ำกัน
เนี่ยนะเร็ว
เออจะขำ
นึ่งเห็ดละโงเอากิน
กลางคืนมาหุ่งมาคือไข้เนี่ย มันไปนอนคืน
เท้าผ้าแล้วมันแดงนะ
ได้ ไม่แจ้งมาหอนเอาหอนกระโจน จนลุกได้ยังไงแล้ว
มื้อเช้านี้นะ รับรับเอาคืนแน่นอนครับ
หลับไม่ถึงค่ะ
แน่ เมื่อคืนก่อนเราไม่รับบอก
สองคืนนอนไม่หลับจังเลยสอง
ก็คืนไม่รับมันก็เมื่อยหน่อยไม่รับ
นอนไม่หลับ
บ้านนอนรับได้แหงอยู่แต่ว่าตื่นมาแล้วก็ได้
หวานหวานเฮ้นหวานเนี่ยเนาะ
บอก ตื่นนอนก็ได้แหงอยู่ ความดันขึ้นไร
อืมเราชื่อกู
ร้อยหกสิบก่อนมาใช้บังนะ
เราอยากให้บอก
ไม่ได้หลับไม่นอนเลย
อย่าอย่าเพราะ
ไปกินแต่ละ
เราให้เหงเพื่อนนะ
กินกินแล้วกินแล้ว
ใครใคร
แหงสาว
กินไข่บ่
เป็นเพื่อกับไอ้ผิดนั่น
เหงสาวพูด
ขวดน้ำก็ไม่เปิด
เอาแกะมา
อ้าว
แล้วอยู่
สิแกเหอะสิแกเหอะ
มันเอาให้กูได้เยอะได้เอา
เขาเอาเหงห้านั่นกูว่าเอาเพื่อเหงสาวมาเลย
เอามันก็ไม่เยอะได้เพิ่นจะเอาแหงสาวแล้วมันเอาก็เอามันว่ามันไม่เยอะได้ป่ะนี่นะ
อืม เฮ้ย ตูมันเป็นโรคความดัน
ตบหึ้นเป็นลายคันมีแมนว่ายาตัวนั้นมันสิ
อืม อืมนี่แม่น้อยอันนั้น
มัน
มันหึ่นซื่อๆกินแหงห้า
ปริมาณมันหลาย
เพิ่นจะกินแหงเท้าเอามาแล้วนะกินอยู่เพิ่นมาไม่ละมันว่าเพิ่นจะกินบ่มันมาไม่ได้เยอะอัน
แม่มันสิอันนั้น
กินก็กินแหงห้าแต่ละเธอ
นี้เนี่ยมันเอาเฮ้อ
บินให้น้องพอบินน้องพอไข่หาว
กินไปแล้วแล้วมันลดแล้วขยะมัน
โอ้ยหยุ่งนะครบเนื้อนี่น้องเอานี่
เออเออแหงแหงแหงสาว
ยาไม่ได้กินกูมือ
ให้น้องเลยเอาละเอาไปเฮิน
คุณอย่างน้อยหนึ่งก็ถึงผู้
เอาเอาไปเฮินแล้ว
เอาลงมาทอดไข่
อืม
ได้อันนี้มันตังแล้วมันจะ
นะ มาสั้นนะ
กินข้าวพี่น้องผูกแรกก็กินข้าว ที่ผูกแขนก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้วพี่น้อง
หลายถามเด้อ พอไปหาเนี่ยถามเธอเด้อจะเอาต้นเข้ามาคือเขาได้
อืม
ต้นหน่อยๆนั่นนะเธอเอ็ดต้นเธอพวกฮะ
ผู้น่ะเหินนะบอก
ละกายบอก
ให้เขา
เอาจะหึง
ตั้งแต่เฮิงกูจะเอ็ดต้นบัง
อืม
ต้นบังคือเก่านั่นแล้ว
เอาแกะแกะอยู่ แกะ
หมี
แกะ
หมุนพื้นเธอได้
น้องผู้เมย์
อืมได้ทั้งแกะต่าง
เธอผู้เดียวเธอผู้หมีผู้เดียว
แกอีป้าแกเท่าไหร่
ตั้งแต่เฮิงแหละแล้วบ้าอยู่นี่
เข้าพี่น้องเข้าตอนเช้ามันก็
มา
ยังไม่ได้เสร็จเลยแล้ว
งานกับที่ว่าไปอยู่มาจนก็คือว่าของของขังแล้ววางวางห้อง
ยังไม่ไหวบอกยังเออยังไม่ไข่อะ
นะ
เอาก็ก็หือยังไงก็อืออยู่
อืม มันไปเลยกัน
เนี่ยเป็นยาหอมไปอะไร
ว่าเขา
เอาก่อนเข้ามาให้กันเยอะเยอะๆแล้วบัน อืมแล้วแล้วพี่น้องแคนกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้กันที่ได้ละที่ละน้องแล้วเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องบอกคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง
เอามาให้
อ่าสบายดี
เอ้ย